สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map zipeto นะคะ แมปใหม่ล่าสุดเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น map นี้กันค่ะ เข้าไปเลยกระโดดก่อนค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นสวนสนุกผีสิงนะคะ ไป จะโตได้ไง ชื่อเรานะคะ ชื่อว่าปินโทคาซากุระค่ะ เย่เย่ นี่นี่นี่ลูกเสือกำลัง bye bye อยู่ อ้ายตกรถไฟเหาะ แล้วเราจะได้เล่นไหมเนี่ย เอามีมาแล้วมาแล้วจะได้นั่งมาแล้วมาแล้วค่ะ มันจะได้นั่งแล้วนะคะ มาแล้วค่ะจะได้นั่ง อ้าวทำไมไม่นั่งให้เราล่ะ เอ้า น้ำนี่ก็กระโดด อันนี้คือแบบว่าเด้งเข้ามาใหม่ค่ะ เด้งเข้ามาใหม่นะคะ ต้องเอาอยากน่าจะออกจริงๆเลยนะ ออกไปเลยค่ะ เราก็จะวิ่งไปตรงนั้นนะคะ เราก็จะวิ่งสนุกมาก น้ำอะไรนี่น้ำอ้ายทำไมกระโดดไม่ได้ ไอ้ทำไมกระโดดไม่ค่อยได้ล่ะค่ะ เอ้ามีอันนั้นดู มันมีอันนั้นด้วยนะคะ มันอาจจะมีอะไรไม่รู้ค่ะ อาจจะมีอันนั้นก็ได้ค่ะไป มีอันนั้นด้วยนะคะขับแดนวง มีอันนั้นด้วย ขับแดนผีค่ะ สนุกยังไม่เคยมาเข้าเลย ต้องเข้าไปแต่ไม่มีพรมนั่ง ไม่ใช่เกมซากุระนะคะ โอ้กดเข้าพรมยากมาก อยากเข้ามากที่สุดเลย แต่เข้าไม่ได้ เกือบไปแล้วค่ะ เข้าไม่ได้ โอ้ยเข้าไม่ได้นะ เข้าโคตรยากเลยวะ โอ้ยฉันจะถูกกัดเป็นซอมบี้ไหมนะ นี่นะคะ คนคนนี้เขาจะถูกกัด นี่ค่ะ ต้องรีบวิ่งไปนะคะโอ้เป็นยแมงมุมสวยมาก แต่เราจะไม่โดนอีกแล้ว เราก็จะ ถ้าเราไปยุ่งอะไรกับไอ้ซอมบี้นั้นใช่ไหม เราก็จะถูกกัดแน่นอนค่ะ แล้วก็จะเข้าไปในสวนสนุกอันใหม่กันเลย อันนี้อาจจะติดก็ได้นะคะ ติดติดขัดขัดหน่อย โอ้โห ติดมากเข้าสวนสนุกอันนี้คือติดไปเลย อันนี้ไม่ได้เข้านะคะ เข้า อันนี้เริ่มเข้าเองค่ะ มาชมดูเฉยๆ อาจจะมาชมก็ได้นะคะ อุ้ยนี่ ถ่ายรูปมาถ่ายรูปก็ได้นะคะ สนุกมากถ่ายรูป อย่าลืมไปดูช่องนี้ด้วยนะคะ อยากให้พี่แคนดี้ดูนะคะ อยากให้พี่ปิ่นโทค่าพี่แคนดี้นะคะ นี่ค่ะเห็นหน้าเราแล้วหน้าเราแท้ๆในจากเกม แล้วก็อีฟ channel ให้ดูนะคะ แล้วก็พี่ลูกแก้วสักุระนะคะ แล้วก็ช่องทุกช่องเลยค่ะ แล้วก็น้องเนี่ยโอ channel ค่ะเย่ๆแล้วก็ริต้า น้องริต้าจะได้ดูไหมนี่ เอ้ยมันแหลกสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย เน่ตอนนี้เหงากำลังวิ่งเล่นอยู่ วิ่งเล่นที่สวนสนุกอยู่ ชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ เต้นลิซ่าก่อนต้องซ้อมเต้นลิซ่าให้ได้ เราจะมาเต้นลิซ่าสมัยก่อน เขาเต้นเก่งมากพี่ลิซ่า นี่มันมีท่าพี่ลิซ่าด้วยค่ะ เล่น love ลิซ่า love me เล่นมียกรอบ so money อานามีย money อ่ะ so money อ่ะ so money อ่ะ so money yeah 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 yeah.